สวัสดีครับวันนี้ช่างต้าจะมาแนะนำวิธีการตัดทรงมัลเล็ตนะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะแบ่งผมด้านบนไว้นะครับผมด้านซ้ายและด้านขวาแบ่งกันให้เกิดเป็นร่องแสกที่ชัดเจนนะครับ จากนั้นเราจะขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1.5 นะครับขึ้นทรงด้านข้างนะครับสูงไปเลยนะครับผมปล่อยผมด้านหลังไว้นะครับด้านหลังเราจะปล่อยเป็นลากไซนะครับผมสไตล์ทรงมัลเล็ตนั่นเองนะครับสำหรับด้านข้างเราก็เปิดข้างขึ้นไปนะครับผมเก็บด้านข้างนะครับให้เรียบร้อยไถย้ำๆนะครับเพื่อให้เส้นผมเนี่ยขาดได้อย่างสม่ำเสมอกันนะครับผม และอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็เปิดฐานทรงมัลเล็ตขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับผมให้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่มีความเท่ากันนะครับผมและที่สำคัญนะครับหลังใบหูเราต้องเก็บเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีการเชื่อมกันนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะใช้เบอร์1นะครับผมไถ ขึ้นไปกึ่งกลางนะครับของเบอร์ 1.5 นะครับที่เราเปิดทรงไว้นะครับผมเราก็จะไถเพื่อสร้างความนวลนะครับผมนวลกลืนนะครับไม่ดูทื่อนะครับผมของฐานทรงนะครับเราจะใช้เบอร์1นะครับไถขึ้นไปกึ่งกลางนะครับแบบนี้นะครับผม ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับเราก็จะไถขึ้นไปกึ่งกลางเพื่อสร้างความขาวนวลกลืนของฐานทรงมัลเล็ตนะครับให้ดูมีมิตินะครับผมและหลังใบหูนะครับอย่าลืมนะครับทำให้เกิดรอยเชื่อมนะครับของหลังใบหูที่ชัดเจนด้วยนะครับผม เราก็จะเก็บขอบเก็บรายละเอียดด้วยหวีใหญ่แบบนี้นะครับด้านข้างเนี่ยระวังนะครับอย่าให้บานออกมานะครับผมเราจะเก็บด้วยหวีใหญ่ด้านข้างหลังใบหูแบบนี้นะครับผมถ้าเราสังเกตกระจกเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าด้านข้างเนี่ยมีการบานเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ด้านข้างของหลังใบหูบานออกมานะครับผมเราก็จะใช้หวีใหญ่เก็บแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อให้ทรงมัลเล็ตมีความเชื่อมกันนะครับด้านข้างและก็ด้านหลังใบหูนั่นเองนะฮะ และก็ใช้หวีนะครับเก็บขอบนะครับเก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับผมตรงไหนที่มีขอบนะครับเราก็ใช้หวีสอดแล้วก็ปาดนะครับผมรอยเชื่อมระหว่างหลังใบหูนะครับเราก็เก็บรายละเอียดนะครับจากนั้นนะครับใช้เบอร์ 0.5 นะครับเก็บรายละเอียดตีนผมนะครับผมเก็บเพื่อให้มีความนวลกลืนนะครับ และต่อมานะครับเราก็จะมากันขอบด้านข้างนะครับผมการกันขอบเนี่ยเราก็จะกันให้เกิดเป็นรูปสระอาแบบนี้นะครับผมและก็กันรอบใบหูนะครับครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับเพื่อให้ทรงมัลเล็ตเนี่ยมีความชัดเจนของทรงมากยิ่งขึ้นนะครับหลังใบหูนะครับเราก็กันครึ่งวงกลมมาเชื่อมกันแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับทรงมัลเล็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรงที่ตัดง่ายๆนะครับผมแต่เราต้องออกแบบและดีไซน์ให้ดูดีและเข้ากับเส้นผมนะครับของลูกค้านะครับตอนนี้เราก็จะเก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรอยเชื่อมนะครับระหว่างด้านข้างและก็หลังใบหูเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจะทำให้ทรงมัลเล็ตดูดีก็อยู่ที่รอยเชื่อมด้านข้างนะครับผมตอนนี้เราก็จะกันขอบนะครับให้รอบเลยนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเราก็จะกันให้เกิดเป็นรูปสระอาแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็จะมาเก็บขอบด้วยมีดโกนนะครับผมดึงหนังตั้งมีดแล้วก็ลากเบาๆนะครับ ดึงหนังตั้งมีดนะครับลากเบาๆนะครับผม และเราก็จะมาซอยผมนะครับผมด้านบนเนี่ยทรงมัลเล็ตเราก็จะเอาแค่ปลายของเส้นผมออกเท่านั้นนะครับและก็ด้านหน้านะครับเราก็จะไม่ตัดให้สั้นมากเกินไปนะครับเล็มปลายนะครับและก็ซอยบางนะครับให้ดูพริ้วนะครับและก็เข้าทรงนะครับและที่สำคัญนะครับก็ต้องถามลูกค้าด้วยว่าชอบยาวหรือสั้นประมาณไหนนะครับ ตัดให้ลูกค้าพอใจนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับลูกค้าจะได้กลับมาหาเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ไล่ซอยนะครับให้รอบศีรษะนะครับเล็มปลายจากนั้นซอยบางนะครับให้ปลายผมดูพริ้วนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทรงผมมัลเล็ตยอดฮิตนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทรงที่ตัดไม่ได้ยากเลยนะครับผมถ้าใครที่อยากอุดหนุนช่างต้าก็อย่าลืมซื้ออุปกรณ์ตัดผมกับช่างต้าได้เลยนะครับฝากติดตามช่างต้าด้วยนะครับสวัสดีครับ